โปรเจกต์หรือสินค้าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมวันนี้ที่จะนำเสนอนะคะ คือถังขยะอัจฉริยะลดขยะพลาสติกในมหาวิทยาลัยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ แค่ซื้อกาแฟแค่แก้วเดียวเนี่ยก็ต้องทิ้งทุกอย่างเลยทั้งแก้วฝาหลอดพลาสติกต่างๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีขยะหลายพันชิ้นต่อวัน ลองคิดดูสิคะถ้าเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเราจะช่วยลดขยะแล้วก็ช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากแค่ไหน ปัจจุบันในมหาวิทยาลัยนะคะ ทุกคนส่วนมากจะเป็นขยะพลาสติกที่ใช้ได้ครั้งเดียว บางคนเนี่ยมีโปรเจกต์หลายอย่างมากที่อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ อยากจะแยกขยะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแยกยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แยกไปแล้วก็ไปรวมกันอยู่ดี สุดท้ายแล้วเนี่ยขยะรีไซเคิลหรือขยะอื่นๆเนี่ยก็จะถูกรวมกันกลายเป็นขยะทั่วไปอยู่ดี โปรเจกต์วันนี้นะคะที่คิดออกมาก็คือเป็นถังขยะอัจฉริยะใช้ เอ ไอ ในการแยกขยะค่ะ เพียงแค่นำขยะไปวางค่ะทุกคนกล้องก็จะตรวจจับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกกระป๋องหรือขยะทั่วไป จากนั้นจะเปิดในช่องที่ถูกต้องให้ทันที และเพื่อดึงดูดให้นักศึกษามาใช้งานนะคะ ก็จะใช้ในตัวแต้มคะแนนค่ะเพื่อเป็นการดึงดูดให้นักศึกษาหรือว่าบุคลากรต่างๆเนี่ยเข้ามาทำในโปรเจกต์นี้ โดยผู้ใช้งานค่ะจะได้รับแต้มนะคะ ผ่านนิสิต เค ยู หรือว่ากรอกฟอร์มต่างๆ สามารถนำแต้มตรงนี้ค่ะไปลดในร้านค้ามหาวิทยาลัย หรือว่าเป็นคะแนนพิเศษก็ได้แล้วแต่ว่าโปรเจกต์นี้ใครจะเป็นคนทำและดีลกับใครไว้บ้าง โปรเจกต์นี้นะคะจะช่วยในการลดขยะพลาสติกในมหาวิทยาลัย และเพิ่มอัตราการรีไซเคิลของขยะด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สร้างพฤติกรรมดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผลพลอยได้ในด้านมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือตัวมหาลัยเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายในด้านการจัดการขยะ และที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยสะอาดขึ้นค่ะ ในเรื่องของขยะพลาสติก ขยะรีไซเคิลหรือว่าขยะต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาสะสมมานาน ไม่มีใครแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด การที่เราใช้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยนะคะ ทุกคนจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นได้ แค่เราทิ้งขยะให้ถูกถังทิ้งให้ถูกหมวดหมู่เนี่ยก็เป็นการช่วยโลกได้แล้ว จากผู้คิดโปรเจกต์นะคะ ทุกคนถังขยะอัจฉริยะลดพลาสติก เพราะสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มต้นด้วยมือเราค่ะ